อัปเดตดีกรีความเดือดเพิ่มอีกหนึ่งคู่ ในศึก ONE 171 ที่ ONE จะยกทัพไประเบิดความมันณรูเซลสปอร์ตอารีนาประเทศกาตาร์เป็นครั้งที่ 2 ในวันพฤหัสบดีที่ 20 กุมภาพันธ์นี้ เริ่มตั้งแต่เวลา 21 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย โดย ONE ประกบอีเลียส เอนนาฮาชิ อดีตแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท 125-135 ปอนด์วัย 28 ปี ตัวแทนเนเธอร์แลนด์โมร็อกโก พบกับเพชรธนงเพชรโฟกัส อดีตราชันคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์วัย 39 ปีในกติกาคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทสำหรับอีเลียสประสบความสำเร็จในเส้นทางคิกบ็อกซิ่งอย่างรวดเร็ว ด้วยการคว้าแชมป์โลกได้ถึง 6 สมัย ด้วยวัยเพียงแค่ 23 ปี โดยผลงานที่ทำให้ทุกคนรู้จักเขามากขึ้น คือการโค่นแชมป์เก่าอย่างเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่ด้วยการชนะน็อกอย่างเด็ดขาดในยกที่ 3 แจ้งเกิดขึ้นแท่นราชันคิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทคนใหม่ ตั้งแต่ไฟต์แรกที่เปิดตัวใน ONE Championship เมื่อวันที่ 16 สิงหาคม 2562 ต่อมาอีเลียสสามารถป้องกันบัลลังก์ได้อีก 2 ครั้ง ในการพบกับหวังเว่นฟงจากจีน และซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 ที่เป็นเจ้าของเข็มขัด ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวทและมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทคนปัจจุบัน ก่อนจะตัดสินใจสละแชมป์และปีนขึ้นไปสู่รุ่นแบนตัมเวทอย่างเต็มตัว ปัจจุบันอีเลียสรั้งอันดับ 2 ของ ranking คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทซึ่งผลงานการชกใน ONE ชนะรวด 5 ครั้ง ไฟต์ล่าสุดเอาชนะคะแนนฮิโรกิ อากิโมโตะ อดีตแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทจากญี่ปุ่น ในศึก ONE ลุมพินี 81 เมื่อวันที่ 27 กันยายนที่ผ่านมา และไฟต์นี้เจ้าตัวต้องออกมาทำหน้าที่รั้งเก้าอี้ของตัวเอง จากเทพคิกบ็อกซิ่งชาวไทย เพชรธนงที่ต้องจะขยับอันดับขึ้นไปนั่งแทนที่ เพื่อรักษาสิทธิ์ในการชิงบัลลังก์ก่อนใครในอนาคต ขณะที่เพชรธนงถือเป็นสุดยอดนักคิกบ็อกซิ่งเบอร์ต้นๆของเมืองไทย โดยเคยขึ้นสู่จุดสูงสุด ด้วยการคว้าแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทมาครอง ในช่วงปลายปี 2565 ก่อนที่ในช่วงกลางปีต่อมา เจ้าตัวถูกตรวจพบว่ามีสารต้องห้ามในร่างกาย จึงได้รับโทษแบน1 ปี และถูกปลดออกจากตำแหน่งแชมป์โลกทันที หลังพ้นโทษแบนเพชรธนงกลับมาเก็บชัยชนะได้อีกครั้ง เมื่อเอาชนะ TKO ยก 2 อาราวดี รามาสนอฟ จากรัสเซียในศึก ONE ลุมพินี 68 เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2567 เพิ่มสถิติเป็น 3-1 ในรายการ ONE อย่างไรก็ตาม ล่าสุดเจ้าตัวต้องพลาดขึ้นชกกับนาบิลอานาน ในศึก ONE Fight Night 26 เมื่อวันที่ 7 ธันวาคม 2567 อย่างน่าเสียดาย หลังจากที่ไม่ผ่านกฎข้อบังคับในการชั่งน้ำหนัก และตรวจวัดระดับน้ำของ ONE มาครั้งนี้เพชรทนงที่ปัจจุบันรั้งอันดับ 3 ของ ranking ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวทได้โอกาสกลับมาแก้ตัวครั้งใหม่ รวมทั้งยังจะได้ชกที่กาตาร์เป็นครั้งแรกด้วย เจ้าตัวจึงมุ่งมั่นทำผลงานให้ออกมาดีที่สุด เพื่อกู้ศรัทธาจากแฟนมวยกลับคืนมาให้ได้ และหวังใช้โอกาสนี้ไต่อันดับใน ranking เพื่อเข้าใกล้โอกาสชิงบัลลังก์ที่เคยครองกลับมาอีกครั้ง โดยไฟต์นี้ถูกยกให้เป็นศึกสองเทพคิกบ็อกซิ่งเมื่อทั้งอิเลียสและเพชรทนงต่างมีศักดิ์ศรีอดีตดีกรีแชมป์โลกค้ำคออยู่ พร้อมทั้งมีเป้าหมายอยากกลับไปทวงความยิ่งใหญ่ในฐานะเจ้าบัลลังก์ด้วยกันทั้งคู่ งานนี้ต้องลุ้นกันว่าตำแหน่งตัวท็อปของรุ่นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ร่วมติดตามความมันไปพร้อมกันในศึก ONE 171 วันพฤหัสบดีที่ 20 กุมภาพันธ์นี้